ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงตำนานแพ็คใหม่นะครับทุกคนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็มีรูปแบบไหนกันบ้าง หรือว่ามีใครกันบ้าง มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยเลยกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงนักเตะตำนานแพ็คใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับทุกคน สำหรับตำนานแพ็คใหม่หรือว่า Epic ใหม่นะครับรอบนี้นะครับเป็นคิวของ Italian League Attacker ทุกคนหรือว่าแนวรุกของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับก็มีตำนานมาทั้งหมด 3 คนเลยด้วยกันนะครับรวมไปถึง นักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนตามนี้เลยนะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรือว่าเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะตำนานทั้ง 3 คนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มที่คนแรกคนเป็นทางฝั่งของมิลิโต้คนนักเตะจากอินเตอร์มิลานนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังเลเวล1อยู่ที่84ทุกคนเวลตันอยู่ที่ 98 และเมื่อ boost อยู่ที่ 101 เลยนะครับ และต่อมาคนที่ 2 ก็คืออเล็กซานโดรเดลเปียโรทุกคนตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำจากยูเวนตุสนะครับ ค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 85 เวลตันอยู่ที่ 99 และเมื่อ boost อยู่ที่ 102 เลยนะครับสำหรับเดลเปียโร และปิดท้ายด้วยโรนัลดินโญ่ทุกคนตำแหน่งของปีกซ้ายคนหรือว่า LWF นะครับ มาในเวอร์ชั่นของ AC มิลานทุกคนค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 85 เวลตันอยู่ที่ 99 และเมื่อ boost อยู่ที่ 102 เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คตำนานที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็ทุกคนเล็งใครไว้บ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับรวมไปถึง อีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆทุกคนการแจกทองฟรีนะครับแล้วก็แจกไอเทมอัพ skill หรือไอเทมอัพเลเวลนะครับรวมไปถึงเงิน GP นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ